นี่ แช่น้ำสมุนไพรนะคะ ตะกี้เท้า ตะกี้ขาเพิ่นบวมทั้งสองข้าง ข่อยลืมถ่ายตอนบวมให้เบิ่ง ข่อยแช่ไปอาทิตย์หนึ่งนี่ เห็นบ่นี่ แช่ทุกมื้อเช้า แช่ทุกเช้า ขาเพิ่นเห็นบ่ ขาแห้งเลยลีบ ขา ตะกี้ขาบวมนะ แล้วก็ไอ้นวดกดกะบังลมเนี่ย ให้ทุกมื้อ ทิดปอดมากก็กดให้ ทิดปอดเส้นเราถึงอะนะ เห็นบ่ เราดีขึ้น เราดีขึ้น แช่น้ำร้อน แช่สมุนไพรเนาะ สมุนไพรก็มีพวกใบบักขาม <laughs> มันฮ้อน <laughs> อันใบบักขาม ใบบักเตย ใบกะเพรา ใบหนาดติแม่ ใบหนาด แช่ โอ้ ไก่อบอุ่นบ่ <laughs> แสดงว่าเส้นเรายังดีอยู่ เราฮ้อน ถ้าเกิดเส้นเราบ่ดี เราบ่มีความรู้สึกดอกนี่ เห็นบ่ เรายังฮ้อนอยู่ เนี่ย ตะกี้ขาบวม พี่น้องไปบ่ได้เลย เห็นบ่ นี่ได้ขาสามขามาย่างแทน เห็นบ่ นี่ เอาหายไวหายคืนเด้อตาเลิศ รอให้แบมมารับปริญญาก่อน อยากไปเบิ่งหลาน หลานไปเรียนอยู่ตาก อยากไปเที่ยวหาหลาน ฟ้าวหายเพิ่นว่า <laughs> เออ ฟ้าวหายไวๆ เอา แช่ ไป หายวันหายคืนเด้อ